ฉันแค่นั่งดื่มน้ำแก้วเดียวคิดค่าชมวิวสี่ร้อยห้าสิบบาท
ต้องขอโทษด้วยนะครับลูกค้า ยังไงวันนี้น้องก็ต้องจ่าย ไม่งั้นก็โทรตามใครมาเคลียร์ก็ได้
นี่คุณจะเอาเปรียบผู้บริโภคมากเกินไปแล้วนะฉันไม่จ่ายพนักงานเช็คบิลหน่อยค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ พอดีโซนที่ลูกค้านั่งเป็นจุดชมวิวของทางร้าน เราก็เลยต้องคิดเงินเพิ่มในส่วนนี้ค่ะ
ชมวิวสี่ร้อยห้าสิบฉันแค่นั่งดื่มน้ำแก้วเดียวหรือต่อให้ตรงนี้เป็นจุดชมวิวคุณก็ไม่ควรคิดแพงขนาดนี้ เจ้าของร้านอยู่ไหนไปตามเจ้าของร้านมา เจ้าของร้านเจ้าของร้านอยู่ไหน
สวัสดีครับลูกค้าผมเป็นเจ้าของร้านลูกค้ามีปัญหาอะไรให้ทางเราช่วยแก้ไขไหมครับ
ฉันจะคอมเพลนพนักงานของคุณ ฉันแค่นั่งดื่มน้ำแก้วเดียวคิดค่าชมวิวสี่ร้อยห้าสิบบาท
ค่าเครื่องดื่มและบรรยากาศของที่ร้านเราสี่ร้อยห้าสิบบาทถูกต้องแล้วครับ
นี่คุณจะเอาเปรียบผู้บริโภคมากเกินไปแล้วนะฉันไม่จ่าย ฉันจ่ายแค่ค่าน้ำแก้วนี้แหละ
คุณลูกค้ายังไปไหนไม่ได้นะคะ ต้องจ่ายเงินให้ครบก่อน
ต้องขอโทษด้วยนะครับลูกค้า ยังไงวันนี้น้องก็ต้องจ่าย ไม่งั้นก็โทรตามใครมาเคลียร์ก็ได้
ได้ เดี๋ยวฉันโทรบอกให้พี่ชายฉันมาเคลียร์
ดี งั้นรบกวนเร็วๆหน่อยนะ
ฮัลโหลพี่ฝ่า มาหาฉันที่ร้านสองกาแฟสดหน่อยเดี๋ยวฉันส่ง location ไปให้รีบมานะพี่ พี่ฝ่าทางนี้
น้องเรียกพี่มามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ร้านนี้เขาโกงฉัน ฉันแค่มานั่งดื่มน้ำแก้วเดียวคิดค่าชมวิวสี่ร้อยห้าสิบบังคับให้จ่ายด้วย
เท่าแก่ ราคานี้มันโกงกันชัดๆต่อให้ไปชมวิวในร้านอาหารหรูก็ไม่น่าจะแพงขนาดนี้นะ
ฉันว่าแบบนี้เราแจ้งความดีกว่า
อืมโทรเลย
เดี๋ยวก่อน พวกคุณสองคนตั้งใจฟังผมให้ดีๆนะ มีคนร้ายกำลังสะกดรอยตามน้องสาวของคุณอยู่ เขาอยู่ใต้ต้นกล้วยต้นนั้นไง ใส่เสื้อฮู้สีดำ ใส่แมสสีดำ
ทิ้ง คนนั้นลักษณะเดียวกันกับที่เท่าแก่พูดเลย
เมื่อกี้ผมเห็นน้องสาวของคุณกำลังถอนเงินจากตู้เอทีเอ็มใกล้ๆร้านผม โจรคนนั้นเขาแอบเดินตามน้องคุณ เพราะเห็นว่าถอนเงินมาเยอะ เขาสะกดรอยตามจนถึงร้านผม โชคดีที่ผมจับพิรุธเขาได้ ผมกับปีใหม่จึงใช้แผนนี้เพื่อถ่วงเวลาน้องคุณไว้
ทิ้ง ที่เท่าแก่พูดมาเป็นความจริงใช่ไหม
จริงค่ะ เงินที่ฉันถอนมาอยู่ในกระเป๋าใบนี้
เท่าแก่ครับก่อนอื่นผมต้อง ขอบคุณเท่าแก่นะครับที่ช่วยเหลือน้องสาวผมไว้ถ้าไม่ได้เท่าแก่ช่วยไว้น้องสาวผมคงแย่แน่เลย
ไม่เป็นไรครับ ผมยินดี
ทิ้ง น้องถอนเงินออกมาเยอะขนาดนี้ทำไม
ก็แม่บอกว่าพี่กำลังหาเงินซื้อที่ดินเพิ่ม เพื่อมาปลูกผลไม้ ฉันไม่อยากให้พี่ไปยืมใคร ฉันเลยถอนเงินที่ฉันขายเสื้อผ้าออนไลน์ได้มาช่วยพี่ เงินสามหมื่นเนี้ย พี่รับไว้นะ น้องคนเนี้ยสนับสนุนพี่เต็มที่เลย
ทิ้ง เงินเนี้ยน้องหามาเองกับมือน้องต้องเก็บไว้เป็นค่าเล่าเรียนและขยายร้านเสื้อผ้าของน้องไม่ใช่หรอ พี่น่ะไม่ลำบากหรอกพี่สัญญาว่าจะไม่ทำให้เรากับพ่อแม่ต้องมาเดือดร้อนด้วย
พี่ฝากพูดมาขนาดนี้ ฉันค่อยสบายใจขึ้นเยอะเลย
ไปงั้นเรากลับบ้านกันเถอะ เท่าแก่ครับผมต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ไม่เป็นไรครับ พวกคุณสองคนเป็นพี่น้องที่กตัญญูจริงๆเลยนะครับ
เท่าแก่คะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วย ที่ฉันทำกิริยาไม่เหมาะสมกับเท่าแก่แล้วก็พี่สาวคนนี้
ไม่เป็นไรจ้ะช่วยๆกัน
คราวหน้าคราวหลังน้องก็ระวังตัวให้มากกว่านี้นะ
ได้ค่ะ
งั้นผมกับน้องสาวขอตัวก่อนนะครับ ไป
ถ้าชอบคลิปของเรากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ